เอ่อ มาดูครับหลังจากเจาะน้ำบาดาลนะครับ เอ่อ มาวันสองวันเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานก่อนครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวานก่อนแล้วก็ วันนี้เขาทำไม่ขึ้นติดตั้งปั๊มไม่ขึ้นนะครับ ทีเนี้ย เขาไม่ขึ้นครับ ผมใช้รถไถนะผมใช้รถไถก่อน เพราะว่า submerse กับแผงโซลาร์เซลล์อ่ะ มันมันขาดตลาด submerse อะขาดตลาดแผงไม่ไม่ขาดหรอก เลยทีเนี้ยเขาก็ทำแล้วทีเนี้ยทำไมน้ำออกน้อย บ่อมันอยู่ลึกมากครับ มันลึก อยู่ลึก ปั๊มแล้วก็ปั๊มใหญ่สองนิ้ว สองนิ้วเขาทำมาสามวัน สามวันสี่วัน สามวันทั้งหมดสามวันรวมทั้งเจาะด้วย แล้วก็ ผมต้องลงมาจากกรุงเทพเลยนะครับช่วงนี้โคโรนาด้วยแล้วก็หนีมากักตัวอยู่บ้านแล้วก็มาถึงอ่ะผมก็เช็ครอยรั่วรอยรั่วปุ๊บ ผมไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนหรอกตอนที่ลุงกับพ่อเขาทำ ผมมาถึงผมใส่ตรงเนี้ยจุดเนี้ย ใส่จุดเนี้ยหายเลยครับปั๊ม เอาแต่เอาเนี่ยครับเราต้องแบ่งครึ่งอย่างเงี้ยก่อนแบ่งครึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เอาฝั่งเนี้ยพยายามอย่าให้รั่วเลยครับปั๊มชัก มาถึงผมก็อัดเข้าอัดเข้าก็ดูมุม โอเค ผมก็สตาร์ทรถไถก็น้ำออกครับออกประมาณนี้ครับเพราะว่าน้ำอยู่ลึกครับ อันนี้ไอ้แปลงหญ้าแพงโกล่าผมนะฮะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว น้ำเพิ่งจะมีเพราะว่าน้ำจากสระหมดแล้ว ก็ต้องเสียค่าน้ำมันเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ว่าจะเอา ให้เต็มนี้น่าจะสองวันแล้วครับ โครงการนะครับ เลี้ยงวัวนะครับทำจริงนะฮะยิ่งยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำด้วยแต่ว่าเราก็การเกษตรก็พยายามที่ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าให้พออยู่ได้นะฮะ ส่วนนู้นลงลงไก่นะครับเล้าไก่ ส่วนทางนี้ก็ จะทำฟาร์มวัวนะฮะ นี่ครับอาชีพเกษตรกรครับก็จงทำเถอะครับ มีน้ำครับแต่ว่า น้ำน้อยก็ ไม่เป็นไรครับ สู้ๆไป ทำไมถึงเลือกปั๊มชักนะครับเพราะว่า นาผมนู่นครับมันมันมันประมาณ เอ่ออีกห้าร้อยเมตรนะครับตรงนู้น พอห้าร้อยเมตรก็ เราจะส่งไปถึงนู่นเลยครับต่อไป โอเคครับ เดี๋ยว มีอะไรมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวก็จะถ่ายเรื่อยๆนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ เอ่อผมเอ่อช่องของผมนี่ก็คือถ่ายมั่วซั่วนะฮะ ถ่ายเห็นอะไรถ่ายก็ถ่ายมาให้พี่น้องดูครับว่าโลกใบนี้มันมีอะไรให้เราถ่ายบ้างนะแต่หลักๆตอนนี้ก็คือจะถ่าย งานในฟาร์มให้ดูนะครับ ถ่ายงานให้ฟาร์มนะครับก็คือ ผมนี่คือจุดเริ่มต้นคือใหม่เลยนะครับเลี้ยงวัวครับแต่ อดีตแม่ผมเคยเลี้ยงอยู่แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงขุนขายนะตอนนี้ ธุรกิจเกษตรของผมก็มีเล็กๆครับก็คือมีฟาร์มไก่บ้านแล้วก็หมูแม่พันธุ์มีประมาณ สี่ตัวนะครับเพิ่งคลอดลูกมาหนึ่งตัว ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเพิ่มเป็นทำวัวอีกนะฮะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราจะเลี้ยงแต่สัตว์เศรษฐกิจนะครับแต่ว่า สัตว์เศรษฐกิจที่มันดูแล้วมัน โอเคครับแล้วก็ผมจะเลี้ยงเป็น วัวแบบพัฒนาสายพันธุ์นะครับวัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า นะครับก็จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะปลูกข้าวโพดปลูก ปลูกข้าวโพดปลูกในปงในเปียหมดเลยนะฮะโซนเนี้ยอีกอีกประมาณสี่สามสี่ไร่ครับก็จะทำเกษตรนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ถึงเลือกทำเพราะว่าก็จะ เอ่อผมมองว่าเลี้ยงสัตว์มามันได้กินทั้งมันใกล้กินเดือนต่อเดือนแต่ว่า เลี้ยงวัวก็ได้เป็นรายปีรายเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยหกเดือนขึ้นถึงจะได้ตังค์นะฮะเอ่อส่วนทำนาอย่างเงี้ย เราก็ได้เป็นปีนะฮะ แต่ว่าผมก็จะพยายามหมุนหมุนทุกอย่างนะฮะ ให้มัน มันมีรายได้ตลอดเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็จะมาอัปเดตนะครับตอนนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ครับจดกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ